หมู่ที่10ลองดูซิว่า ปักพระของ ทั้งเรืองแสงจะเจอกับธิดาบางกระบาลใหญ่ยกบ้านซิ่งโชคทิติชัยของเรือท่านผู้ใหญ่อ่ำ
เรียกว่าวันนี้ไม่ไว้หน้าไว้ตากันแล้วไม่ต้องมองหน้ากันแล้ว จำให้สุดไปอยู่ที่เส้นชัยเอาละไว้ขณะนี้เรือทั้งสองลำเข้าเทียบทุ่นแล้ว
ก็ลองดูว่าซัดเต็มข้อล่อเต็มแขนลองเรียกใครก็แขนดีถ้าคำหลังไม่ได้เต็มแข้งไม่ใช่มวย
เรียกว่าลงสนามแล้วไม่มีพี่มีน้อง อยู่ที่ชัยชนะอย่างเดียวเพราะว่าแต่ละเที่ยวมีความหมายนั่นหมายถึงว่าตำแหน่งต่างๆมันสำคัญ
นี่แหละรอบลึกเขาบอกว่ายิ่งลึกยิ่งมัน
ยิ่งลึกยิ่งมัน เดี๋ยวจะดูมันไม่มันนะ เพราะว่า30วันนี้มันทุกเที่ยวเลย
นี่
พี่น้องชาวเรือ12ฝีพายออกมาแล้ว
เอาละโว้ย ดูที่เที่ยว55พี่น้องจับตามองดูดีหรือดูว่าเรืองแสงร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงว่าชื่อว่าเรืองแสงธิดาบางกระบาลยกบ้านใหญ่บ้านซิ่งโชคกิติชัยเอาละโว้ยเอาละโว้ยจะโค่นรงหรือเปล่าดูแล้วเรือเรืองแสงไม่ใช่ธรรมดาเสียแล้วดูแล้วขับเคี่ยวกันมาไม่สนใจเลยบอกได้เลยว่ากระพือออกมาตรงกันเลยตรงกันเลยจ่าจ่าเลยพี่น้องจ๋าดูว่าเรือภายในมันอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วไม่มีอีกแล้วอยากดูสดสดร้อนๆมาสนามหน้าท่ารากลางได้เลยจ้า
โอ้ ยว่ายังไงเหลืองแสงไม่สนใจหรือเป็นเรือเล็กจะเป็นเรือเล็กแล้วเรือน้อยไม่สนใจแล้วเหลืองแสงเทพธิดาบางกระบาลใหญ่บอกไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงยังไม่รู้สนามนี้ยังโง่เงี้ยคนไปยังไม่รู้ลองดูว่าผู้ใหญ่อ้ำจะเจอกับท่านเหลืองแสงจะเป็นยังไงยังทุนสุดท้ายแล้วยังว่ายังสู่หัวเรือเสมอกันอยู่แล้วว่ายังไงวะเทพธิดาบางกระบาลใหญ่จะหนีจะรอดดอดฝั่งหรือเหลืองแสงไปจะถึงเส้นชัยใครก่อนลองดูดิเว้ย
เอาละโว้ยพูดอย่างนี้ก็ต้องดูกันให้ชัดพูดอย่างนี้ก็ต้องดูกันให้ชัดเจนเพราะว่าสูสีดูดีมี speed หลังด้วยเทพธิดาบางกระบาลมี speed หลังเหลืองแสงเหลืองแสงว่ายังไงเล่าเทพธิดาบางกระบาลเหลืองแสงเทพธิดาบางกระบาล
เหลืองแสง ไหลเข้าเส้นชัยโอ้ย้
เข้าเส้นใช่ โอ ย นี่มันต้องอย่างนี้
แม่ นี่เขาก็บอกแล้วยิ่งลึกยิ่งมันรอบลึกๆเนี่ย
เรียก